มีหลากหลายประเด็นให้ได้ติดตามกันในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี
ใช่ค่ะ
2565 ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวพาไปแล่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ เขาเปิดลงทะเบียนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฤดูฝนปี 2565 ที่ผ่านมา วันแรกเพื่อรับเงินช่วยเหลือเยียวยาตามมติครม.เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ เทหอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะได้มีการเปิดลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเยียวยาตามเทคณะรัฐมนตรีได้มติและวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกรณีเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อช่วงเดือนธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะเป็นวันแรกในอัตรา 5,000 7,000 แล้วก็ 9,000 บาทต่อครัวเรือนตามกรณีกรอบวงเงินเนี่ย 60,000 ขออภัยค่ะ 6,258 ล้านบาทนะคะโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 มีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา แล้วก็จะมีการทำประชาคมในวันที่ 17 มีนาคมนะคะที่หอประชุมจัตุรัสเทศบาลนครหาดใหญ่ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเที่ยงตรงนะคะ แล้วก็จะมีการรวบรวมรายชื่อยื่นต่ออำเภอหาดใหญ่ภายในวันที่ 20 มีนาคม และก็ส่งต่อทางจังหวัดต่อไปค่ะโดยจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและกรณีอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จำนวน14ชุมชนนะคะก็มีเขตหนึ่งค่ะก็ได้แก่ชุมชนนาข่ายเสนานรงค์ชุมชนอูทอซอชุมชนทักษิณเมืองทองเขต2ก็ได้แก่ชุมชนธงเสียเสียงตึงชุมชนกลางหน้าชุมชนประชาธิปัตย์ชุมชนคลองเรียนชุมชนหัวนาฮักชุมชนซ้ำแยกคลองเรียนชุมชนแสงสีแล้วก็เขต3ค่ะได้แก่ชุมชนค้นสงชุมชนถุงเซาชุมชนจันวีโรดแล้วก็ชุมชนจันประทีปค่ะ
โดยผู้ที่ประสบอุทกภัยตามรายชื่อ14ชุมชนข้างตนก็สามารถนำหลักฐานมาลงทะเบียนได้ตามรายละเอียดดังนี้กรณีเป็นเจ้าของบ้านค่ะสิ่งแรกที่ต้องเอามาเลยก็คือสำเนาบัตรประชาชนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องจำนวน1ฉบับ2ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องในจำนวน1ฉบับ3รูปถ่ายความเสียหายทามีนะคะ4กรณีเจ้าบ้านไม่สามารถมายืนด้วยตนเองก็ให้มอบอำนาจให้กับผู้ที่มีชื่อภายในทะเบียนบ้านนั้น มาแทนได้เท่านั้น ส่วนกรณีบ้านเช่าค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็มีสำเนาบัตรประชาชนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง1ฉบับ2นะคะสัญญาเช่าหรือว่าหนังสือรับรองจากเช่าจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น3รูปถ่ายความเสียหายทามี กรณีบ้านไม่มีเลขที่ค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือสำเนาบัตรประชาชนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง1ฉบับ2ก็คือหนังสือรับรองบ้านไม่มีเลขที่ให้กำนันหรือว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำผู้บริหารท้องถิ่นรวมกับผู้นำชุมชนเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ลงนามรวมกัน 3 ก็คือรูปถ่ายความเสียหายถ้ามีนะคะก็มายื่นต่อเจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนของทางเทศบาลนครหาดใหญ่สำหรับบรรยากาศการลงทะเบียนประชาชนที่ทราบข่าวก็ต่างเดินทางมาลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่องโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองสวัสดิการสังคมฝ่ายนิติการสำนักปลัดเทศบาลของเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ต่างร่วมกันบริหารจัดการการลงทะเบียนอย่างเป็นระบบมีการแบ่งโต๊ะติดป้ายจุดที่1รับเอกสารลงทะเบียนจุดที่2ตรวจสอบเอกสารแล้วก็จุดที่3ส่งแบบลงทะเบียนซึ่งก็จะมีการติดป้ายเขตแล้วก็ชุมชนให้ประชาชนได้เห็นอย่างชัดเจนท่านี้เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วของประชาชนที่มาลงทะเบียนค่ะ
นะครับขอให้พี่น้องได้ศึกษาข้อมูลจากเพจของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับว่าพี่น้องมีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่อย่างไร และก็หลักเกณฑ์นะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่ และก็หลักฐานที่พี่น้อง จะนำมายื่นกับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับขอเรียนเชิญให้พี่น้องได้มายื่น นะครับระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 นะครับมีนาคมนี้นะครับที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่เรามีเจ้าหน้าที่เตรียมบริการให้กับพี่น้องอยู่แล้วนะครับ
ด้านประชาชนที่มาลงทะเบียนนะคะต่างก็พึงพอใจในการให้บริการของทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะที่มีความเป็นระบบแล้วก็มีความรวดเร็วสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะคะของปี 2565 เนี่ยที่อยู่ในหลักเกณฑ์ก็ให้แคบมาลงทะเบียนเพื่อรับการเยียวยานะคะแล้วก็ขอขอบคุณรัฐบาลที่ให้การช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็ดีใจได้ช่วยเหลือ เพราะเครื่องซักผ้าเราซ่อมก็ตั้ง 3,000 อยู่ <chuckles> เพราะของอื่นเยอะ และพี่น้องแถวนั้นก็เสียหายเยอะมากเลย มาไม่รู้ตัวค่ะดีค่ะ ที่เขาทำแบบนี้ดีค่ะอ๋อดูไลน์ของเทศบาล พอดูเสร็จแล้วก็เลยไปถามแถวบ้านว่าเขาเห็นกันไหมเขาก็บอกว่าเห็นกันแล้วแล้วก็ดู เลยก็รีบมา <chuckles> ค่ะค่ะขอขอบคุณเทศบาลที่ได้ช่วยเหลือ เยียวยาเพราะว่าได้พาไปใช้จ่ายในของที่เสียหาย